สวัสดีครับวันนี้พามาชม 6610 ครับ รุ่น 3 ไอดีโต ปั๊มเฮดครับพวงมาลัยโรเตอร์หัวฉีดเตี้ยครับ พอดีวันนี้ เจ้าของรถเข้ามาทดสอบรถก่อนส่งมอบนะครับจะส่งพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็มาลองก่อน เราจะได้แก้ไขให้ครับว่ามีตรงไหน ที่ต้อง ปรับปรุง แล้วก็เตรียมล้างเก็บส่งครับวันนี้เจ้าของมาลองก่อน อันนี้ก็สั่งพิเศษนะครับสีม่วง ม่วงประกายครับม่วงประกายมุกครับ ม่วงหลายคันแล้วครับลูกค้าสั่ง ลูกค้าอยู่ไม่ไกลกันครับจากอำเภอสตึกครับชุมพลบุรีครับใกล้ๆ ก็ยัง ไม่ค่อยชินรถเท่าไหร่ครับก็แต่ฝีมือก็ ขับรถเป็นอยู่ครับขับรถเป็น แต่ว่าต้องไปเลย จับบ่อยๆแล้วก็คล่องตัวเองครับ รถมือใหม่ ยังไม่ลงมือยังไม่ชินมือ สภาพนี้ก็เราเช็คให้ใหม่ทั้งคันนะครับเหมือนมาตรฐานที่เราทำเลย เครื่องเกียร์ท้ายครับฟิตใหม่ 100% ครับข้างใน บางคนว่า เอ๊ะทำไมแพง ก็อยากให้เข้าใจครับ แพงแล้วก็แพงตามคุณภาพครับ ถ้าถูกไปซื้อซ่อมก็ไม่ไหวครับซื้อไปซ่อมก็ไม่ไหวครับ เราขายอยู่ 400,000 กว่าบาทนะครับรุ่นนี้ เช็ค 100% นะครับถ้าเป็นเก่านอกก็ราคา ก็น่าจะเหยียบ 6-7 แสนนะครับเก่านอกรุ่นนี้ แต่สภาพผมก็ไม่เกินกันหรอกครับถ้าพูดตรงๆ ฟิตใหม่ให้ 100% ยังไงมันก็ชัวร์เหมือนกันแหละครับ อุปกรณ์แล้วก็ไม่น้อยหน้าครับมันก็ใกล้ใกล้ของใหม่แล้วครับบิ้วให้ใหม่ ยางก็ใหม่หมดแล้วครับแบตเตอรี่ใหม่หมดครับระบบไฟใหม่หมด ใหม่ทั้งคันครับ เครื่องนี้เต็มร้อยเลยครับผม ทั้งเกียร์ทั้งท้ายครับเต็มร้อย ก็ได้วอร์มเครื่องทิ้งไว้ประมาณ2 วัน 3 วันแล้วครับ เจ้าของก็มาลองได้ครับ ไปถึงก็อาจจะ สตาร์ททิ้งไว้สักวัน2 วันก่อนอีกก็ให้ชัวร์ๆครับ ก็หรือไม่ก็ทำงานได้ครับทำงานได้แต่ว่าไม่ต้องอัดหมัก มากเท่าไหร่ก็ทำงานเบาๆไป ก็ให้เจ้าของลองระบบนะครับบางคนว่าก็ทำไมไม่ลงผาน3ผาน ไถโต โอ้ไม่จำเป็นหรอกครับ แค่ลองระบบให้มันรู้ครับว่าดี ใช้ได้ทุกอย่างทุกระบบก็โอเคแล้วครับ ถ้าอยากลองอย่างนั้นก็ต้องไปลองใช้งานเอาเองแหละครับเพราะว่าเราไม่มีหน้างานให้ไปไถตอไถ ของแบบไร่อ้อยครับเราไม่มีไร่อ้อยเรามีแต่ทุ่งนา ก็ ลงผาน3ลงมันก็ลงได้ครับแต่ว่ามัน ก็ลงไปก็เท่านั้นครับเพราะว่ามันระบบมันก็เหมือนกันครับใช้ยกขึ้นยกหาง ยกขึ้นลงครับแค่นั้นเองให้รู้ระบบว่ามันใช้งานได้ปกติครับ คันนี้ครับยกหางไว้ทั้งวันก็ไม่ร่วงนะครับเมื่อวานยกไว้คืนหนึ่งเช้ามาก็ยังไม่ร่วงครับ เราเช็คให้เต็มร้อยครับ ไม่ลั่นด้วยครับ สีม่วงลูกค้าก็ติดใจครับหลายคันแล้วครับเราจะมีสีเขียว เหลือบๆครับเขียวทอง ออกทองทองหน่อยแล้วก็มีเขียว ปีกแมงทับครับก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นอยู่ครับประกอบอยู่ตอนนี้ แล้วก็คิวหลายๆคิวที่ว่าค้างไว้ก็พยายามเร่งให้อยู่ครับไม่ต้องห่วงครับได้รถทุกคน ก็ให้เห็นใจกันด้วยครับเพราะว่าช่างทีมงานเรามีน้อยครับ งานเราก็อยากให้ได้ทุกคนนะครับแต่ว่าก็ต้องตามสเต็ปไปครับ เสียงเครื่องนิ่มๆมากเลยนะครับ ทำ 100% แล้วมันก็ออกมาดีครับ ช่วงนี้ก็ใกล้หน้างานแล้วครับลูกค้าก็เร่งเอามา เร่งเข้ามาก็หลายเจ้าครับเพราะว่าอยากได้รถไปลงงานแล้วฝนมาแล้ว ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับถ้าล่าช้าไปก็ให้เข้าใจกันด้วยครับ ลูกค้ามาลองงี้เราก็ดีใจครับจะได้สบายใจเห็นกัน ทั้งสองฝ่ายเลย ไม่ใช่ว่าให้เราลองฝ่ายเดียวแล้วก็ไปถึงก็ไม่ถูกใจก็มีปัญหากันทีหลังครับไม่เอาอย่างนั้นครับ ถ้ามีโอกาสมาลองด้วยตัวเองก็ดีครับ ก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย ปกติทาง ผมจะลองเองนะครับแต่พอดีเจ้าของมาก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาลองด้วยตัวเองเลยครับจะได้รู้ จะได้ชินมือครับ ถ้าทาง ร้านเราลองเองก็จะทำงานเหยียบหนักๆนะครับอัดหนักๆเลยให้รู้เลยครับ ว่าเป็นยังไง ก็เจ้าของ ก็เป็นรถไถอยู่แล้วครับ แค่ว่ายังไม่ชินมือยังไม่เข้ามือครับ ก็ฝีมืออยู่ครับ ดินกำลังดันพอดีเลยครับกำลัง เกรดได้พอดีเลยไม่ฝุ่นไม่แฉะไม่ชื้นเกินไป กำลังพอดีเลย ลูกค้าจะลองใส่เกียร์สี่เลยนะครับ วิ่งกลางทุ่งนาเลยครับ โอเคครับ